พี่หมื่น เขาเสียดายเขารีบไปเก็บมายายไปอยู่บ้าน3 วัน เขาบอกว่าข้างล่างเต็มไปหมดเลยมันร่วงเยอะแยะไปดูสิเขาว่าอย่างเงี้ยอันนี้เขาเก็บจากต้นนะว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวยายจะไปดู ฝนมันตกลมมันแรงเมื่อกี้ยายว่าจะไปดูแล้วเลยไม่ไปเนี่ยจะพาไปแกบอกว่าไปดูสิถ้าไม่เชื่อตอนแรกยายนึกว่าเขาเก็บเอาแต่ ไอ้นิดหน่อยที่ไหนได้แกบอกว่าจะหมดแล้ว ตอนอยู่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพอมาอยู่บ้านวันหนึ่ง2 วันเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทุกครั้งเลย เดี๋ยวไปดู อุ้ยอันนี้ พรุนหวานเจี๊ยบนี่ เอาอันนี้ไม่เห็นมีลูกเลยทำไมไม่มีอยู่นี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 ่ นี่ ปีนี้น่าจะได้กินดีนะเพราะว่าทุกครั้งนะ หนอนเจาะ แต่ปีนี้ผลไม้ไม่มีหนอน คิดว่าน่าจะได้กินดีนะเนี่ย พรุนหวานเจี๊ยบอันนี้ โอ้โหร่วงเกือบหมดจริงๆด้วยแหละ ร่วงเกือบหมดจริงๆด้วยเลยไม่หมดหรอกแต่ข้างล่างนู่นข้างบนเหลืออยู่เต็ม นี่ นี่ เที่ยงแล้วนี่ เป็นยายเก็บเอาแต่ข้างบนนี่มันดีอยู่นะเพื่อนๆดูดิ เดี๋ยวจะให้ดูปีนี้ไม่มีหนอนเลยดูดิฉ่ำๆเลยนี่ นี่ <laughs> ดูค่ะ ดูจ้าดูนี่ ทำไม่ทันปีนี้ แต่ว่าก็ยังว่าแหละ ถนอมไว้เยอะก็กินไม่หมด ดูสิ ปกติยายก็จะเก็บไปแจกเพื่อนนั่นแหละแต่ว่า ไม่ว่างเห็นไหมเราก็ทำงานของเราเนาะ แล้วผลไม้มันไม่รอใครเห็นไหมล่ะ ก่อนเมื่อ2 วันที่แล้วยายเก็บไปทำขนมเค้กใช่ไหมมันก็ยังไม่ไอ้นั่นอยู่เลย มันยังไม่สุกดีอยู่เลยพอเรามาอยู่2 วัน เห็นไหม เนี่ยไปหมดแล้วแถวเนี้ย นี่ไปหมดแล้ว นั่นเหลืออยู่แต่ข้างบน ข้างบนมันก็เก็บยากอีกแล้วเนาะเหมือนเชอรี่นั่นแหละ จะเก็บไปฝากคนอื่น มันก็เก็บยากอีกมันอยู่ข้างบน ไอ้อยู่ที่เตี้ยมันก็เสือกร่วงหมด เมื่อปีที่แล้วจะบอกให้ เมื่อปีที่แล้วคนในหมู่บ้านยายต้องง้อเขาให้มาเก็บเขายังไม่มาเลย ไม่รู้ว่าได้น่าจะทำถ่ายคลิปอยู่ นัดเขาจะมาเอา พอ ถึงวันจะมาเอาเขาบอกเขาไม่เอาแล้วเขาไปเอาของข้างบ้านยาย เขาไปเก็บเอาที่ข้างบ้านยายเขาไม่เอาแล้ว <laughs> จะให้เขาก็ต้องง้อให้เขามาเก็บอีก โอ้ย เนาะ เนี่ยมันลมมาอย่างนี้ มันแต่ว่าอันนี้มันสุก อันดับแรก เนี่ยแล้วก็ต้องมาตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่สุกนี่ ตัวนี้จะคล้ายๆเงาะเลยเพื่อนๆออกกรอบๆหน่อย ตัวนี้มันจะออกนิ่มๆ ฉ่ำฉ่ำ แล้วก็จะมีตัวพรุนดั้งเดิม ออกโลกรีๆนะ เยอะแยะ พรุนดั้งเดิมแต่ต้นนี้ไม่ค่อยดก แต่ว่าจะมีอยู่ต้นโน้นที่ยายเคยพาเก็บทุกปีน่ะ รีๆแบบนี้เนี่ยแหละ ยายพรุนต้นนี้แหละแจ้งเกิด <laughs> ตอนยายทำคลิปใหม่ๆเพราะพรุนต้นนี้แหละ <laughs> ปีแรกที่ทำคลิปมันดกมาก นี่ ดูต้นนี้ตัดทิ้งแล้วมันก็มาใหม่เนี่ย <laughs> มันอยู่ตรงกลาง มันอยู่ตรงกลางแดนนะก็เลยตัดทิ้ง มันขึ้นมาใหม่นะ นั่นออกลูกไปฝั่งเขาหน่อย สงสัยเดี๋ยวจะได้ตัดทิ้งอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมนะ แต่เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่เราก็มีเยอะแยะนี่ต้นเบ้อเร่อเลยนี่ เห็นไหมต้นเขานี่ ตัดแล้วออกกิ่งมาใหม่ <laughs> นี่ไง นี่ไง พรุนนี่แหละที่ยายแช่ไอ้พรุนที่แฟนยายเก็บไปเมื่อกี้ยายไม่เคยแช่นะเนื้อมันจะนิ่มแต่แฟนยายแกเสียดาย เห็นไหมแกมาเก็บไปเมื่อกี้ ปกติยายไม่เคยแช่พรุนนี้ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้แช่กันหรอก มันสุกก่อนก็จะเก็บกินกินกินส่วนมาก แต่แกเสียดายเห็นไหมข้างบนเขาไม่ได้เก็บหรอกเนาะแต่ว่า <laughs> เนาะมันเสียดายเนาะเพื่อนๆดูดิแล้วปีนี้มันไม่มีหนอนด้วยไง ปกติมันมีหนอนก็ นี่มันก็มีอะไรมากินนี่ นกหรืออะไรนะ เชอรี่ก็เหลืออยู่ต้นนี้ต้นหนึ่งเก็บอีกรอบหนึ่งเนี่ยบันไดอยู่นี่แล้วเดี๋ยวยายจะเก็บอีกรอบหนึ่งก็พอละเนี่ย ไปทำอะไรยังไม่รู้เลยแล้วมันโดนฝนนะดูดิ มันโดนฝนมันก็เน่า มันยังไม่เน่าหรอกเนี่ยมันแตก แตกได้วันสองวันมันก็เน่าอันนี้มันยังไม่เน่าหรอกนี่ นี่เชอรี่ เดี๋ยวเก็บอีกรอบเอาบันได จริงๆก็เยอะแล้วแหละ แต่ว่าก็เสียดายมันเนาะ เชอรี่เนี่ยไม่เป็นไรหรอก เก็บไว้ใช้ประโยชน์ทำเป็นน้ำผลไม้ แต่พรุนนี่สิ จะกินตอนไหน นี่ต้นนี้พรุนต้นนี้ยาย เก็บปีที่แล้วติดลูกอย่างอื่น โดนหนาวช้ำหมด แต่ต้นนี้ติดปีที่แล้ว โอ้ยฝนตกตกอย่างนี้ แต่หนาวนะเนี่ย อากาศต่ำกว่า 20 องศาจ้า นี่ต้นนี้ ดก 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 มองอย่างนี้ไม่เห็นหรอก มันยังไม่ นี่ แต่มันก็ ดู มันเยอะเกิน ดูที่มันร่วงสิ มันเยอะเกิน มันรีบ แต่ขึ้นมาข้างบนก็ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะพูด นี่ กิ่งนี้น่าจะหัก แต่เหนียวมากเลยนะ กิ่งลูกพรุนนะ แต่ก็ไม่รู้สิ จะรอดหรือไม่รอด พยายามเขย่าให้มันร่วง นี่ มันยังไม่โตเต็มที่เลยนี่ <laughs> น่าจะหัก ยายตัดตรงกลางมันออกเห็นไหม ต้นมันก็เลยสวย แต่ว่าก็ยังมีชิโดชิเดไปอีกแหละนู่น นู่นเห็นไหม นี่ ยายตัดตรงกลางตรงนี้ออกนี่ ฮะ ต้องมาดูข้างล่างถึงจะรู้ พรุนจะพรุน <laughs> โอ้ยเพื่อนๆ แทนแทนแทน พรุนจะพรุน โอ้ย พรุนจะพรุน โอ้ ไปไปไป ไปทำกับข้าวให้พี่หมื่นกินก่อน